ภารกิจพิชิตคราบเลอะฝังลึก โอ้โห ติดทั้งมือติดทั้งผ้าเลยค่ะ หมึกปากกาหัวแตกขนาดนี้จัดการอย่างไรดี เขาบอกว่ามีวิธี ผงซักฟอกกล่องนี้ค่ะ เขาบอกว่าจัดการกับคราบเหล่านี้ได้ เขาชื่อว่าปังปัง วิธีการใช้ง่ายๆเลย ไม่ต้องออกแรงเยอะ เขาบอกมานะ แรงขยี้ไม่ต้องใช้ แค่แช่ก็เกือบออกหมดแล้วนะ อ่ะวิธีการโรยผงเข้าไปแล้วก็เปิดน้ำใส่ลงไปเลยทุกคนค่ะ แล้วก็แช่ แล้วดูนะ คราบฝังลึกทั้งที่มือและก็เนื้อผ้า จะจัดการได้ไหม ไปดูกันเลยค่ะ let's go โอ้โห ทุกคนยังแช่ไม่ถึง ห้า นาทีเลยค่ะ ดูสิคะ สีน้ำผงซักฟอกปังๆของเราเปลี่ยนสีจากสีธรรมดากลายเป็นสีน้ำเงินแล้วนะ แล้วก็คราบเริ่มหลุดออกมาแล้ว ดูค่ะ ดูค่ะ สีของผ้าของเราเริ่มสะอาดแล้วนะ แล้วก็มือคราบเมื่อกี้นี้ สีแน่นๆหายไปแล้วทุกคน อือหือ เขาบอกว่าไม่ต้องออกแรงขยี้เยอะ คราบจะหลุดออกหมดเลย คราบฝังแน่น เมื่อกี้แน่นมากนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองขยี้ดูนะ ไปดูเลยค่ะว่าจะสะอาดแค่ไหน ขยี้เบาๆพอไม่ต้องออกแรงเยอะ แต่ว่าจะบอกว่ามันออกง่ายจริงๆนะทุกคน ดูค่ะดูค่ะ ทุกอนูของผ้า โอ้โห อือหือ ดูสิคะทุกคน ไม่เหลือคราบฝังลึกเมื่อสักครู่นี้เลยนะ สุดยอดไหมล่ะ ปังๆนี่สุดยอดจริงๆ สมคำล่ำลือค่ะ แล้ววันนี้นะ ซักแล้วก็ไม่ต้องออกแรงเยอะ และที่สำคัญมือของเรานุ่มด้วยทุกคนค่ะ ไม่ระคายเคืองไม่คันนะคะ เพราะฉะนั้นซักมือปลอดภัยค่ะ และที่สำคัญกลิ่นหอมน้ำยาปรับผ้านุ่มในขั้นตอนเดียวของการใช้แล้วดูสิคะ เขาดึงคราบฝังลึกออกมาหมดเลย ดูจากสีน้ำเลย วันนี้นะ แนะนำเลยค่ะ ทุกบ้านต้องมีค่ะ ปังปัง พลาดไม่ได้สำหรับคนรักการซักผ้า แล้วก็แก้ปัญหาคราบฝังลึกของผ้าที่คุณรักนะคะ จัดไปไว้ค่ะ ทุกบ้านต้องมี ปังปังผงซักฟอกแม่มด